สวัสดีครับ ในระบบ SMEMOVE ผู้ใช้งานสามารถแยกแผนกได้ตามที่ต้องการ โดยสามารถเพิ่มพนักงานเข้าสู่แผนกแต่ละแผนกได้ตามขั้นตอนของทีมงานเลยนะครับ ขั้นตอนแรกคือให้ผู้ใช้งานทำการสร้างแผนกก่อน โดยเข้าไปที่เมนูพนักงาน แผนก เพิ่มแผนก จากนั้นไปที่เมนูพนักงาน พนักงาน เลือกพนักงานที่ต้องการ เลื่อนลงมาด้านล่าง ทำการเลือกแผนก นอกจากนี้ยังสามารถเลือกลำดับขั้นของพนักงาน ว่าเป็นผู้บริหาร ผู้จัดการ หรือพนักงานหากต้องการตรวจสอบว่าแผนกไหนมีใครเป็นพนักงานบ้าง สามารถเข้าไปที่เมนูพนักงาน แผนก เลือกแผนกและตรวจสอบได้เลยเมื่อมีการจัดการแผนกและลำดับขั้นของพนักงานเรียบร้อย จะทำให้ผู้ใช้งานสามารถตั้งค่าให้ระบบส่งอีเมลแจ้งเตือนพนักงานท่านอื่น เมื่อมีพนักงานในแผนกทำการลางานได้ โดยเข้าไปที่เมนูตั้งค่า พนักงาน บันทึกเวลา เพิ่มโปรไฟล์การบันทึกเวลาใหม่ หรือแก้ไขจากโปรไฟล์การบันทึกเวลาเดิม เงื่อนไขการลงเวลา เมื่อพนักงานที่ใช้โปรไฟล์ลงเวลานี้ทำการลางานและคำลาได้รับการอนุมัติ ระบบจะส่งอีเมลแจ้งเตือนพนักงานในแผนกเดียวกันตามลำดับขั้นที่เลือก หรือต้องการเพิ่มให้ส่งอีเมลแจ้งแผนกอื่นด้วยก็สามารถทำได้ต่อมานะครับ คือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับพนักงาน โดยผู้ใช้งานสามารถออกเอกสารได้ที่เมนูพนักงาน พนักงาน เลือกพนักงานที่ต้องการ เอกสารที่สามารถออกได้ เริ่มตั้งแต่สลิปเงินเดือนของพนักงาน แบบฟอร์มภงดหนึ่งกสำหรับยื่นภาษีประจำปี หนังสือรับรองเงินเดือน หนังสือรับรองการทำงาน โดยหนังสือรับรองการทำงานจะแบ่งออกเป็น สาม สถานะ นั่นก็คือ หากยังคงทำงานอยู่ เอกสารจะแสดงว่าทำงานอยู่ หากถูกเลิกจ้าง ให้ทำการปิดสถานะของพนักงาน เลือกเป็นเลิกจ้าง เอกสารจะระบุว่าเป็นการเลิกจ้าง หากเป็นการลาออก ให้ปิดสถานะพนักงาน เลือกเป็นลาออก เอกสารจะระบุว่าเป็นการลาออก นอกจากนี้ผู้ใช้งานยังสามารถเก็บข้อมูลอื่นๆของพนักงานได้ ประกอบด้วย เอกสารการสมัครงาน หรือเอกสารส่วนตัวของพนักงาน ใบเตือน หากพนักงานมีการถูกออกใบเตือน ผู้ใช้งานสามารถบันทึกข้อมูลในระบบได้ว่าพนักงานท่านนั้นถูกออกใบเตือน พร้อมแนบเอกสาร ระบบก็จะทำการเก็บประวัติ เอกสารใบเตือนของพนักงาน นอกจากการเก็บข้อมูลเอกสารของพนักงานแล้ว ระบบยังสามารถจัดเก็บประวัติเงินเดือนของพนักงานได้ด้วย โดยผู้ใช้งานเข้าไปที่เมนูพนักงาน พนักงาน และเลือกข้อมูลพนักงานที่ต้องการ หากต้องการดูประวัติเงินเดือนของพนักงานท่านนี้ สามารถกดที่คำว่าดูทั้งหมด ของข้อมูลการปรับเงินเดือน ระบบจะแสดงว่าเงินเดือนเริ่มแรกเท่าไหร่ มีการปรับเงินเดือนกี่ครั้ง เพิ่มขึ้นลดลงเท่าไหร่ ตามตัวอย่างของทีมงาน จากตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ พนักงานมีการถูกปรับเงินเดือนทั้งหมด สอง ครั้ง จาก สองหมื่น เป็น สองหมื่นห้าพัน และเป็น สามหมื่นห้าพัน ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงเงินเดือน ระบบจะทำการบันทึกข้อมูล สำหรับการกดแก้ไขในประวัติเงินเดือน จะเป็นเพียงการแก้ไขข้อมูลในประวัติเงินเดือนเท่านั้น ฐานเงินเดือนของพนักงานจะไม่เปลี่ยนไป อย่างในตัวอย่างของทีมงานมีการแก้ไขให้ฐานเงินเดือนเป็น สี่หมื่นห้าพัน แต่ในข้อมูลของพนักงาน ฐานเงินเดือนยังคงแสดงเป็น สามหมื่นห้าพัน แต่หากมีการแก้ไขฐานเงินเดือนของพนักงาน และกดบันทึก ระบบจะแจ้งเตือนทันทีว่าต้องการบันทึกการเปลี่ยนแปลงนี้ในประวัติเงินเดือนหรือไม่ เมื่อพูดถึงเงินเดือน ตอนต้นคลิปทีมงานสาธิตวิธีการเลือกลำดับ ผู้บริหาร ผู้จัดการ และพนักงานไปแล้ว ในกรณีที่มีการทำจ่ายเงินเดือนของผู้บริหาร แน่นอนว่าสลิปเงินเดือนของผู้บริหารก็จะต้องแสดงในระบบ แต่หากผู้ใช้งานไม่ต้องการให้พนักงานท่านอื่น เห็นสลิปเงินเดือนของผู้บริหาร ยกเว้นผู้ที่ทำการออกเอกสารเงินเดือน ผู้ใช้งานสามารถกำหนดสิทธิ์ได้ โดยเข้าไปที่เมนูตั้งค่า สิทธิผู้ใช้งาน เลือกบทบาทที่ต้องการ กดแก้ไขสิทธิการเข้าถึง ที่คำว่าพนักงาน เงินเดือน ให้กดรูปฟันเฟือง หากช่องสี่เหลี่ยมว่างเปล่าไม่มีการติ๊กถูกแบบนี้ แปลว่าบทบาทนี้จะไม่สามารถมองเห็นเงินเดือนของผู้บริหารได้ แต่หากทำการติ๊กถูกหน้าช่อง แปลว่าบทบาทนี้สามารถมองเห็นเอกสารการจ่ายเงินเดือนของผู้บริหารได้ โดยการตั้งค่านี้จะมีผลเฉพาะเมนูเงินเดือนเท่านั้น ไม่มีผลต่อเมนูจ่ายหรือเมนูบัญชี เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการสาธิตวิธีการใช้งานแผนก ลำดับขั้น เอกสารพนักงาน หรือการส่งอีเมลแจ้งเตือนเมื่อมีการลา หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสำหรับการใช้งานสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด สี่ เก้า หรือ ไลน์ แอด แอท เอส เอ็ม อี มูฟ สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ